วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า เพิ่มเติมคือสาวพิกุลมีเมนูอะไรมานำเสนอคะบักสตรอเบอรี่กับบักองุ่นเปรี้ยวๆเนาะค่ะคลุกเคล้ากับพริกเกลือพี่น้องจ้า <laughs> เว้าไปกับน้ำลายสิไหลเนาะจ้านี่ ตอนซื้อมาว่าแต่เพิ่นสิหวานพี่น้องเอ้ยพอมากินแล้วโอ้ยเปรี้ยวคัก สาวพิกุลก็เลยคนพริกเกลือใส่เพิ่นแบบนี้เลยจ้ะทั้งองุ่นทั้งอันสตรอเบอรี่เนาะค่ะ มาจากเบาๆหลายยายหางเอาอาปากสาวพิกุลสิป้อน อร่อย เห็ดพริกเกลือเข้มๆจังหน่อยเนาะจ้ะ เปรี้ยวกับเข้มเข้ากันเนี่ย ก็จะออกหวานๆจังหน่อย สุดยอด แซ่บ บักองุ่นก็หน่วยเป็นตะหวานเป็นตะหวานแต่บ่หวาน แต่ว่าเว้าฮอดความกรอบๆจ้ะ กรอบเปรี้ยว น่ากินไหมคะ ฟินมากพี่น้อง แซ่บหลาย ไปหาเฮ็ดกินนะพี่น้อง บักสตรอเบอรี่นี่สาวพิกุลซื้อมา ถูกมากเนาะค่ะกล่องละ 20 บาทหรือ 30 บาทได้หลายบักค่ะว่าซั่น ก็เลยซื้อมาสองกล่องเห็นเพิ่นหน่วยใหญ่แดงเป็นตาแซ่บบ่ได้ได้โอ้ยเปรี้ยวคัก แต่ว่าเอามากินใส่พริกเกลือนี่สุดยอด สุดยอดความอร่อยเนาะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศอยู่ประเทศอังกฤษฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง อันนี้ก็รู้สึกหนาวก็เลยเอาชุดมาใส่คลุมเนาะจ้ะ ปกตินี่สิเข้าหน้าร้อนแล้วเด้จ้ะแต่ปีนี้โอ้ยทั้งฝนทั้งหนาวจักแม่นอีหยัง อร่อย จ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย